กล้องตัวนี้สามารถที่จะแจ้งเตือนนะ alert ไปในมือถือของเราได้ ถ้ามีคนเดินผ่านหน้ากล้องนะครับ การใช้งานกล้องในเวลากลางคืน เราสามารถที่จะเข้าไปเปิดไฟได้ การใช้งานกล้องหลายตัวของแอปพลิเคชันนี้นะครับ เพียงแค่เข้ามาแล้วกดที่มุมบนด้านขวา มันก็จะแสดงภาพของกล้องทุกตัวอยู่ในจอเดียวกัน Hello สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมมีเรื่องราวของกล้องวงจรปิด อยากจะมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับชมกันนะฮะ เมื่อประมาณปีที่แล้วเนี่ยผมซื้อกล้องวงจรปิดมาใช้ แล้วก็ใช้มายาวนะ ใช้มายาวเลยทำรีวิวไปแล้วรอบหนึ่ง แต่ว่าตอนนี้เนี่ย มันมีรุ่นใหม่ออกมานะครับ ผมซื้อมาใช้ได้ประมาณเดือนหนึ่งแล้ว ผมก็เลยอยากจะมานำเสนอรุ่นใหม่เนี่ยอัปเดตแล้วกัน ขอเป็นการอัปเดตเล่าสู่กันฟังนะ ว่าตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยผมใช้งานกล้องวงจรปิดอะไรอยู่ที่บ้าน แล้วมันเป็นยังไงดีแค่ไหน ปัจจัยในการเลือกซื้อกล้องวงจรปิดของผมนะครับ มีอยู่ 4 อย่างด้วยกันนะ อย่างแรกเนี่ยราคาครับ ผมมีแผนว่าจะติดทั้งหมด 6 ตัว ถ้าราคามันสูงเกินไปอย่างตัวละ 1,000 2,000 อย่างเงี้ย ผมไม่ไหว <laughs> บอกเลยว่าผมไม่ไหวนะครับ แต่ว่าอันเนี้ย ตัวเนี้ยไม่เกิน 500 บาทนะ ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วอยู่ในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ ปัจจัยที่2นะครับที่ต้องสนใจตามมา balance กันก็คือคุณภาพนะฮะ ไม่ใช่ว่าราคาถูกอย่างเดียวนะ ถูกแบบถูกมากๆ คือถูกกว่านี้ก็มีอ่ะ มันมีประมาณ 200 กว่าบาทก็มีนะครับ ผมลองซื้อมาใช้ตัวหนึ่งแล้ว ภาพเละเทะ แล้วก็แบบบางทีก็ไม่เสถียรบันทึกภาพไม่ได้อะไรแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นมันไม่ผ่านนะครับ ตัวนี้คุณภาพอยู่ในระดับที่ยอมรับได้ครับ บอกเลยว่ามันไม่ใช่ระดับ High End นะ ผมเคยเห็นกล้องวงจรปิดที่ภาพมันชัดคมแบบเนี้ยบมาก แล้วก็มีฟังก์ชันที่ ไฮเทคมากๆอ่ะ แต่มันราคามันสูงเกินไปนะ แต่ตัวเนี้ย ผมว่าโอเคละ คุณภาพภาพใช้ได้นะครับ ในราคาที่รับได้ อย่างที่ 3 ก็คือเรื่องของฟังก์ชันการใช้งานนะครับ กล้องวงจรปิดมันจะต้องมีฟังก์ชันที่ทันยุคทันสมัย เมื่อก่อนกล้องวงจรปิดอาจจะเป็นการบันทึกภาพอย่างเดียวนะ แล้วก็พัฒนามาเป็นการบันทึกภาพและเสียงนะครับ สมัยนี้ก็มันจะต้องมีเรื่องของการสื่อสารเพิ่มขึ้นมานะครับ นั่นก็คืออย่างตัวนี้สามารถที่จะ สื่อสาร2ทางได้ คือตัวกล้องมีทั้งไมค์และลำโพงอยู่ในตัว ทำให้เราสามารถที่จะ คุยกับคนที่อยู่หน้ากล้องได้ เขาพูดมาเราได้ยิน แล้วเราอยากจะพูดกับเขาแล้วก็กดปุ่มแล้วก็พูดเขาก็ได้ยิน ก็เป็นเรื่องของฟังก์ชันที่ผมว่ามันโอเคแล้วนะครับ และอย่างสุดท้ายอย่างที่4นะฮะ คือตัวเนี้ยมันติดตั้งง่าย กล้องวงจรปิดตัวที่แล้วมันจะมีตัว QR code เป็นสติกเกอร์ QR code เล็กๆ ติดอยู่ที่ตัวกล้องนะครับ เวลาเราจะติดตั้งกล้อง เข้ากับแอปพลิเคชันเนี่ย เราจะต้องใช้วิธีการเอามือถือไปสแกน QR code ที่กล้องนะ ถ้าเผื่อสติกเกอร์ตัวนั้นมัน จางหายมันเลือนไปหรือว่ามันถูกน้ำจนไม่สามารถจะสแกนได้เนี่ยผมว่ามันจะมีปัญหาในอนาคต แต่ตัวนี้มีวิธีการติดตั้งแบบใหม่ที่เราไม่จำเป็นจะต้องสแกน QR code ที่กล้องอีกแล้วนะครับแต่ใช้วิธีการ เอากล้องเนี่ยสแกน QR code ที่มือถือแทนเดี๋ยวผมจะทำให้ดูแล้วกันก็คือสรุปว่า ทั้ง 4 อย่างนะครับราคาคุณภาพฟังก์ชันแล้วก็การติดตั้งที่ง่ายเนี่ยทำให้ผมเลือกเจ้าตัวนี้มาติดพูดไปก็ยืดยาว <laughs> ยังไม่ได้บอกแนะนำตัวกันเลยว่านี่คืออะไรนะครับกล้องตัวนี้คือกล้อง FNKvision นะฮะ ก็ยี่ห้อเดียวกับเมื่อครั้งที่แล้วที่ติดอยู่หน้าบ้านตรงนู้นน่ะก็ FNKvision เหมือนกันแต่ว่าตัวนี้จะเป็นตัวกล้องแบบ Wi-Fi แล้วก็หมุนได้นะหมุนแบบหมุน ดูในทิศทางต่างๆนะครับ ข้อดีของมันก็อย่างที่ผมบอกไปแล้ว4อย่างมันลงตัวทีนี้พูดเรื่องข้อเสียนิดนึงแล้วกันมุมมันแคบนิดนึงนะครับมันไม่ใช่กล้อง Ultra Wide ที่แบบจะติดในห้องแคบๆแล้วมองเห็นทั่วทั้งห้องอะไรแบบเนี้ย ตัวนี้เป็นกล้องที่เหมาะกับการติดในที่ที่ค่อนข้างโล่งค่อนข้างกว้างนะครับองศาการรับภาพประมาณเทียบเท่ากับเลนส์35 มิลลิเมตรของกล้อง full frame นะครับมันก็เลย จะแคบแล้วก็อึดอัดนิดนึงถ้าไปติดในห้องแคบๆ ใช้คำว่าไม่ดีไม่ได้ต้องใช้คำว่าไม่เหมาะกับที่แคบ แต่ถ้าไปติดในที่กว้างๆนะครับมันโอเคมากนะมันจะเห็นไปได้ไกลและมิติของภาพอ่ะในที่ที่มันไกลๆเนี่ยมันยังไม่เล็กเกินไปนะถ้ากล้องที่องศาการรับภาพมันกว้างมากๆอ่ะของที่อยู่ไกลๆมันจะเล็กกระจิ๋วเดียวมองยากนะครับมองยากอ่ะ มา unbox ดูกันแล้วกันนะครับว่า ซื้อมา เจ้ากล้อง FNKvision เนี่ย เราจะได้อะไรมาบ้างในกล่อง แกะกล่องนะครับ unbox เจ้า FNKvision นะข้างในก็จะมีอย่างนี้ครับก็คือคู่มือการใช้งานเป็นภาษาไทยนะฮะแล้วก็มี ตัวกล้องนะครับ มีอะแดปเตอร์แล้วก็มี พุกมีน็อตมาให้สำหรับยึดตัวกล้องก็ประมาณนี้ครับหมดแล้ว ตัว micro SD card ต้องซื้อเอาเองนะครับผมซื้ออันนี้มา 128 กิก มันจะบันทึกอยู่ได้ประมาณเกือบ20 วันนะครับ128 กิกถ้าเป็น64 กิกก็ได้ประมาณ10 วันประมาณนั้น เอาละครับทีนี้มาดูในเรื่องของการใช้งานแอปพลิเคชันนะครับการเชื่อมต่อกล้องต่างๆจริงๆมันมีอยู่ในคู่มือนะคู่มือเป็นภาษาไทยนะครับค่อนข้างง่ายเลยเราจะสแกน QR code นี่ก็ได้แต่ว่าเดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่าถ้าเราไม่ใช้ QR code ไม่มีการสแกน QR code เนี่ยเราจะสามารถที่จะโหลดแอปพลิเคชันมาใช้ได้อย่างไรนะครับ เข้าเลยครับถ้าเป็น Android ก็อยู่ไหนอ่ะเจอละ Play Store ปึ๊บเข้าไปแล้วก็ search คำว่า FNKvision FNKvision นี่มันขึ้นเองนะ พิมพ์ FNK ก็ขึ้นมาแล้วนะครับ FNKvision แอปพลิเคชันหน้าตาแบบนี้นะครับ สีแดงๆนี่นะ ก็กดติดตั้งเลยนะครับ รอสักแป๊บหนึ่ง ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กดเปิดขึ้นมานะ เปิดเลยนะครับ ก็จะเจอแอปพลิเคชันหน้าตาแบบนี้ เดี๋ยวก่อน <laughs> มีนโยบายความปลอดภัย กด agree เข้าไปนะครับ เจอละ แอปพลิเคชันหน้าตาแบบนี้ ครั้งแรกนะครับ เราจะต้องลงทะเบียน ผมจะลองทำให้ดูว่าถ้าลงทะเบียนใหม่เนี่ยจะทำยังไงบ้าง กดเข้ามาแล้วเขาก็จะให้ลงทะเบียน ในหน้าของการลงทะเบียนเนี่ยเขาก็จะมีให้เลือกประเทศ แล้วก็หมายเลขโทรศัพท์หรืออีเมลนะครับ ผมใช้ หมายเลขโทรศัพท์นะครับ ตรงนี้ก็กดใส่หมายเลขโทรศัพท์ลงไป แล้วก็รับโค้ดยืนยันตัวตน กดเข้าไปได้เลย เขาจะส่ง OTP มา เราก็ทำตามขั้นตอน ลงทะเบียนให้เรียบร้อย แล้วเราก็จะใช้งานได้นะครับ คือผมกดซ้ำไม่ได้ ถ้ากดเลขโทรศัพท์ กดซ้ำไปมันจะขึ้นว่าหมายเลขโทรศัพท์นี้ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว ก็ต้องเป็นการเข้าใช้งานนะ ผมก็เลยไม่ได้ใส่ตรงนี้นะ ผมก็จะไปเข้าสู่ระบบด้วยบัญชี กรอกหมายเลขบัญชี ก็คือเบอร์โทรศัพท์นั่นแหละ หลังจากผมเข้าสู่ระบบมานะครับ ก็จะเจอหน้าตาแบบนี้นะครับ คืออย่างที่บอกว่าผมติดกล้องไปแล้ว2ตัว ก็จะมีกล้องที่ผมติดไปแล้วเนี่ยใช้งานอยู่ ถ้าผมกดที่ตัวใดตัวหนึ่ง มันก็จะแสดงภาพที่มันเห็นอยู่ในขณะนี้ตอนนี้ได้เลย นะ แบบนี้นะครับ ก็คือแตะปุ๊บมันก็แสดงภาพเลย แต่ถ้าเผื่อว่าเราไม่มีกล้องอยู่ในระบบเลย อย่างเช่นกล้องตัวนี้นะครับ ซื้อตัวนี้มาใหม่นะครับ ต้องการจะเพิ่มกล้องตัวนี้เข้าไป ก็กดบวกด้านบนนี้นะครับ กดปุ๊บมันก็จะขึ้นมาว่า add device นะครับ กดเข้าไปปุ๊บ มันก็จะให้เราเลือก device ครับ ว่าเราจะ add อุปกรณ์ไหนเข้าไปนะครับ เจ้ากล้องตัวนี้ก็คือ กล้อง Smart Wi-Fi นะครับ อันนี้ เราก็กดเข้าไป เขาบอกว่าให้เรา reset device first ก็คือ reset กล้องก่อนนะครับ ด้วยการ power on นะ เสียบปลั๊กนั่นแหละ เราก็ทำการเสียบปลั๊กเลย แต่ว่า ข้อเสียก็คือพอเราเสียบปลั๊กแล้วกล้องมันจะพูดเยอะนะ <laughs> เราก็อาจจะรำคาญนิดนึงนะครับ ผมเสียบก่อน ฟึบ เสียบแล้วรอนะครับ กล้องมันจะหมุนไปหมุนมาแล้วก็รีเซ็ตตัวเอง แล้วก็ ส่งสัญญาณว่าพร้อมจะเชื่อมต่อแล้วนะครับ ระหว่างรอ เราก็กดตัวนี้ก็ได้ครับ Make sure indicator flashing quickly or a prompt tone is heard นะครับ ก็คือ make sure ว่า เราได้ยินหรือว่าเห็นสัญญาณพร้อม สัญญาณเตือนว่ามันพร้อมแล้ว กล้องพร้อมแล้ว แล้วค่อยกด next นะครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่การใช้งานกล้องวงจรปิดอัจฉริยะ กรุณาสแกน QR Code เพื่อเพิ่มอุปกรณ์
แปลว่าเขาพร้อมแล้วนะครับ เราก็กด next ได้เลยนะครับ ทีนี้ พอเรากด next ไปแล้วเนี่ย เขาจะถามเรา ถาม Wi-Fi ที่เราจะพากล้องตัวนี้ไปรู้จัก เราก็ดู Wi-Fi ใส่รหัส Wi-Fi ที่เราจะเชื่อมต่อกล้องตัวนี้เข้าไปในวง Wi-Fi ก็คือ <laughs> Wi-Fi บ้านเรานั่นแหละ ขออนุญาตใส่รหัสนะครับ พอใส่รหัสเสร็จแล้ว เขาก็จะขึ้น QR code ขึ้นมานะกล้
กรุณาสแกน QR Code เพื่อเพิ่มอุปกรณ์
องเราเขารออยู่แล้วนะครับ เขาบอกตลอดว่ากรุณาสแกน QR code เพื่อเพิ่มอุปกรณ์นะครับ ก็คือเอา กล้องเนี่ย ดูไอ้เจ้า QR code อันนี้ เริ่มจากใกล้ๆ แล้วค่อยลาก
กรุณาสแกน QR Code เพื่อเพิ่มอุปกรณ์ การสแกนรหัส QR Code สำเร็จ
เรียบร้อยครับ สแกน QR code สำเร็จ
อยู่ในระหว่างการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต การเชื่อมต่อเซิร์ฟเวอร์ การเชื่อมต่อสำเร็จ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การใช้งาน
เรียบร้อยครับ เขาบอกว่าเชื่อมต่อสำเร็จทุกอย่างละ เราก็กด back ออกมาจากตรงนี้ได้เลยนะฮะ ขึ้นมาแล้วครับ กล้อง Smart 4 นะฮะ ก็คือตัวนี้นะครับ กดเข้าไปดูจะเห็นหน้าผม เพราะตอนนี้กล้องมันเล็งหน้าผมอยู่นะครับ เรียบร้อย แค่นี้ครับ ง่ายมากเลยนะ วิธีการเชื่อมกล้องวงจรปิดนะครับ กล้องจะมีดีเลย์นิดนึงนะ เดี๋ยวผมให้ดูนะ นี่ ผมชู2นิ้วนะ เดี๋ยวนะ แป๊บนึงนะ 1 2 3 1 2 3มีดีเลย์ประมาณ 1 วินาทีนะครับ ประมาณนั้นนะ มาดูฟังก์ชันการใช้งานที่มันโดดเด่นของกล้องตัวนี้กันบ้างนะครับ กล้องตัวนี้สามารถที่จะแจ้งเตือนนะ alert ไปในมือถือของเราได้ ถ้ามีคนเดินผ่านหน้ากล้องนะครับ เขาก็จะขึ้น notification มาให้แบบนี้นะ แต่ว่าในกรณีที่เราต้องการให้เขาแจ้งเตือน เราก็ต้องไปกดเปิด การตรวจจับความเคลื่อนไหวนะครับ ข้อเสียก็คือถ้าเราไปติดกล้องในที่ที่ผู้คนพลุกพล่าน เขาก็จะแจ้งเตือนทั้งวันเลย กล้องตัวนี้นะครับเป็นกล้องที่สามารถปรับหันซ้ายหันขวาได้นะแล้วก็ก้มเงยได้ด้วยนะครับ องศาการปรับได้เนี่ย <laughs> ถ้าหันซ้ายหันขวาก็เกิน 180 องศามาหน่อยนึงนะครับ ส่วนการก้มสามารถที่จะก้มกล้องดูใต้กล้องได้เลยนะไม่มีมุมอับให้หลบนะครับก็คือ <laughs> เนี่ยผมกล้องตัวนี้ติดอยู่ที่เสาไม้นะครับก้มเห็นโคนเสาเลยแต่ข้อเสียก็อย่างที่บอกครับว่ามุมในการรับภาพมันแคบไปหน่อย ถ้าเราอยากมองเห็นทั่วๆเราก็จะต้องมา นั่งหมุนกล้องปรับกล้องกวาดกล้องดูนะว่ามีใครอยู่ในมุมอับของภาพหรือเปล่า การใช้งานกล้องในเวลากลางคืนกล้องจะเปิดโหมดอินฟราเรดโดยอัตโนมัติแต่ว่าเราสามารถที่จะเข้าไปเปิดไฟได้พอเราสั่งเปิดไฟกล้องเนี่ยกล้องก็จะเปิดไฟ LED มาทำให้เปลี่ยนจากโหมดอินฟราเรดมาบันทึกภาพเป็นภาพสีนะครับถ้าเป็นโหมดอินฟราเรดจะเป็นขาวดำนะแต่ว่าข้อเสียก็คือตัวกล้องก็จะเปิดไฟ LED มามันก็จะสว่างโดดเด่นเลยอะ เรียกว่าถ้าใครผ่านมาเห็นแน่นอนว่ามีกล้องวงจรปิดติดอยู่นะครับ ข้อดีอีกอย่างของแอปพลิเคชัน FNKvision นี้ก็คือเราสามารถใช้งานได้หลายคนแค่ให้คนในบ้านโหลดแอปพลิเคชันนะครับแล้วก็บอก username กับ password เขาทุกคนในบ้านก็จะสามารถเข้าถึงกล้องวงจรปิดได้ซึ่งผมมองเป็นข้อดีนะช่วยกันเฝ้าบ้านนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบมากคือการใช้งานกล้องหลายตัวของแอปพลิเคชันนี้นะครับเพียงแค่เข้ามาแล้วกดที่มุมบนด้านขวามันจะมีปุ่มให้กดอยู่ มันก็จะแสดงภาพของกล้องทุกตัวอยู่ในจอเดียวกันนะถ้าเราสนใจจะดู อันไหนเราก็แค่กด double click เข้าไปนะครับมันก็จะแสดงภาพของกล้องกล้องนั้นขึ้นมาเต็มจอตอนนี้ผมติดกล้องไว้3ตัวนะครับแต่ว่าในอนาคตมีแผนจะติด ให้ครบ6ตัวนะเพราะว่า3ตัวมันยังไม่ครอบคลุมเท่าไหร่ ก็ เขาทำฟีเจอร์รองรับไว้ให้โชว์4กล้อง9กล้องแล้วก็16กล้องนะครับแต่ผมไม่แน่ใจนะว่าถ้าติดเยอะขนาดนั้นมันจะมีปัญหาเรื่องการแย่ง Wi-Fi กัน จนกระตุกมากไหมนะฮะ ที่บอกได้ก็คือตอนนี้3กล้องยังไม่มีปัญหาเรื่องการส่งสัญญาณยังไม่มีปัญหาเรื่องการกระตุกนะครับ
เอาละครับ เรื่องราวของกล้องวงจรปิด FNKvision ตัวนี้ก็คงจะประมาณนี้นะ ใครสนใจอย่าลืมนะครับ ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ปักหมุดไว้เป็นคอมเมนต์แรกเลย สนใจก็สั่งซื้อกันได้ ถ้ามี gadget น่าสนใจมีอะไรมาอัปเดตกัน ผมก็จะมาอัปเดตกันอย่างนี้ให้ชมนะครับ อย่าลืมกดติดตาม YouTube Channel ไปไหนมาบ้างเอาไว้ วันนี้ไว้แค่นี้ก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ